สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำรัสกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2534 ให้จัดการเรียนการสอนสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งนับแต่นั้นมา การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ ทั้งวิชาการและปฏิบัติการ ได้แพร่หลายไปสู่นักเรียนในโครงการพระราชดำริ และขยายผลสู่นักเรียนทั่วประเทศ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนมีจุดมุ่งหมายเพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ คุณธรรมในการดำรงชีวิตร่วมกันในสังคม โดยกระบวนการสหกรณ์ และฝึกฝนนักเรียนให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการทำงานสหกรณ์ เช่น การทำงานร่วมกัน การประชุม การทำบัญชี การค้าขาย เป็นต้น สหกรณ์นักเรียนจึงเป็นกิจกรรมของนักเรียน จัดตั้งขึ้นและดำเนินการโดยนักเรียน และมีนักเรียนเป็นสมาชิก ในการจัดสหกรณ์นักเรียน จะมีครูที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์ เพื่อช่วยเหลือให้คำแนะนำเด็กนักเรียนในการดำเนินงานตามขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 รับสมัครเป็นสมาชิก ด้วยความสมัครใจและเปิดกว้าง สำหรับนักเรียนทุกคน การสมัครสมาชิกสหกรณ์นักเรียนจะมีการเก็บค่าหุ้น ขั้นตอนที่ 2 ประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียนมาดำเนินกิจการสหกรณ์ คณะกรรมการสหกรณ์นักเรียนมีวาระในการทำงาน 1 ปีการศึกษา หรือบางแห่งอาจทำได้บ่อยขึ้นเป็น 1 ภาคการศึกษา ขั้นตอนที่ 3 ประชุมคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน เดือนละครั้ง เพื่อวางแผนการปฏิบัติงาน การซื้อขาย การตลาด และกิจกรรมที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการดำเนินการ มีกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนให้นักเรียนทดลองปฏิบัติ 3 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมร้านค้า กิจกรรมออมทรัพย์ และกิจกรรมส่งเสริมการผลิต ขั้นตอนที่ 5 การทำบัญชีประจำวัน มีทั้งบัญชีรับจ่าย บัญชีสินค้า บัญชีสมาชิก สรุปบัญชี ผลกำไรขาดทุน และนำข้อมูลมาวางแผนต่อไป ขั้นตอนที่ 6 สรุปผลการดำเนินงานตามวาระของคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน จัดสรรผลกำไรเป็นเงินปันผลให้แก่สมาชิก บางส่วนสะสมไว้เป็นเงินทุนของสหกรณ์และเป็นเงินบริจาคสำหรับทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ครั้งต่อไปเราจะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมค่ะ ว่ากิจกรรมสหกรณ์นักเรียนที่ต้องดำเนินการมีกิจกรรมอะไรบ้าง คอยติดตามชมกันนะคะ